มุกอยากบอกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เปรี้ยวซ่าที่สุดในชีวิตในชีวิต
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นอะไรที่ได้ลงมาทำจริง ๆ แล้วก็เปลี่ยนลุคด้วย เพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะเป็นเป็น co-ซี อี โอ แต่เราก็คือเหมือนคล้าย ๆ เป็นเป็นเบื้องหน้าด้วยเพราะเราก็ถ่าย ad ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือวางคอนเซปต์ด้วยกัน แล้วก็สุดท้ายเราออกมาถ่ายแล้วเราก็แบบเป็นลุคใหม่ที่เราไม่เคยทำแบบเนี้ยค่ะ
ปรึกษาอ่าว่าเออความแซ่บแบบ
มันมันก็เซ็กซี่เซ็กซี่ด้วยแต่มันเป็นเซ็กซี่แบบมันมันเปรี้ยวๆแล้วมันมัน high concept มากกว่าค่ะอืมอย่างอย่าง ad ตัวล่าสุดก็คือเหมือนถ่ายในห้องน้ำแล้วก็มีกล้องถ่ายลงมาอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนใช่เขาค่อนข้างแบบว่าเออเป็นเป็นอะไรใหม่ๆ
ใช
อันนี้รู้สึกเป็นเซ็กซี่สุดที่สุดในชีวิตเลยหรือเป
่
<laughs> เพราะเขาคิดคิดว่าคิดว่าใกล้เคียงค่ะใช่เพราะ
ล่า คิดว่า
สัง
ว่าเพราะว่าปกติมุกไม่ค่อยใส่แบบนี้
ใช่สังสังเกตว่าอันนี้ก็คือจะเป็นแบบที่มุกปกติไม่ใช่ไม่ใช่ลุคปกติมุกด้วย
เออ ใช่
ปรึก
แล้วพี่เมฆว่าไหมไม่ว่า
เอาปรึกษาคนข้างๆไหม
อายุอายุเราเยอะกันแล้ว
อ้าว
พี่ไม่ว่าเลย
ไม่ว่าแล้ว
พอ
เอาไม่ไม่ห่วงน้องเลยเหรอ
พอ
ไม่เป็นไรครับโตโตกันแล้วครับ
แต่พี่เมฆจะห่วงมากๆตอนช่วงแบบยี่สิบช่วงก่อนยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
ตอ่นตัวยี่สิบกว่าๆก็เริ่มแบบให้ space กันและกันเนี้ยค่ะ
ใช่ ตอนนี้น้องโตแล้วครับผม
แต่จะต้องมีเช็คไหมคะเวลาที่เขารับงานอะไรที่แบบเซ็กซี่หรือไม่ไม่ค่อยเป็นตัวเขาอะไร
โอ้เขาคือ
เอาโอ้โหคือยังไง
พูดดีๆนะ
โอ้คือยังไง
มันไม่จำเป็นต้องต้องต้องมาคอย recheck แล้วครับ
อ่า
คือตอนนี้เราต้องต้องต้องเข้าใจว่ามุกนะครับ เป็นคนที่เดินเข้ากองแล้วทุกคนสวัสดีไหว้นึกออกไหม
แก่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่จำเป็นที่จะต้องมามีใครแบบว่าโหเฮ้ยเป็นยังไงบ้างไม่ต้องแล้วเขาเขาเป็นแบบเขามีเป็นผู้อาวุโสแล้ว
อ่า
เขาเขาตัดสินใจเองได้แล้ว
พูดแต่ละอย่าง
อ่าก็เหมือน เหมือนเมฆไว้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 ใจน้องแล้วว่าน้องสามารถตัด
ไว้ใจ
เดี๋ยวขอกลับไปบีบกันใหม่ก่อนแล้วค่อยกลับมา <laughs> ใจใจก็ก็พี่พี่เมฆก็เขาเรียกว่าอะไร พี่เมฆเป็นคนที่ค่อนข้างหัวหัวฝรั่งอ่ะ
อ่าหัว
คือเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่
หัวหัวทันสมัยหัวก้าวหน้า
เขาหัวทันสมัยหัวเออหัวฝรั่งคือมันเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าไม่ไม่บังคับอะไรมุกอยู่แล้วค่ะอืมใช่ค่ะ
ครับ
แต่อย่างเรื่องนี้ปรึกษาพี่เขาบ้างไหมในการทำมาทำธุรกิจมาเป็น
ทำธุรกิจทำธุรกิจเราเราคุยกันตลอด แต่ด้วยความที่อะมุกมุกอาจจะทำธุรกิจก่อนพี่เมฆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็เราก็แชร์กัน
ใช่
เพราะว่าธุรกิจที่เราทำอะมันมันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอย่างตัวมุกแบบมาทำเครื่องสำอาง
ใช่
อันนี้ก็เป็นเป็นครั้งแรก ซึ่งพี่เมฆเขาก็เป็นคนที่จะรู้จักอ่ะเห็นอย่างงี้พี่เมฆเขารู้จักเครื่องสำอาง รู้จักดีกว่ามุก รู้จักสกินแคร์รู้จักทั้งอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ย รู้รู้จักดีพี่เมฆเขาจะให้คำแนะนำได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เราให้คำแนะนำอะไรน้องไปบ้าง
จริงๆก็ไม่มีอะไรก็แค่บอกว่าแบบโดยปกติแล้วผมใช้อะไรบ้างเพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบเป็นเป็นตัวเป็นตัวพัมใช่ไหมเป็น lip oil อ่ะ
ค่ะ
คือผมเป็นคนใช้อยู่แล้ว
ใช่
เอออะไรเงี้ย
พี่เมฆเป็นคนที่ใช้ cosmetic อยู่แล้วคือเลิศมาก
แต่ว่าแต่ว่าคือผมมาแต่งหน้าไม่เป็นแต่ก็เราจะรู้ว่าแบบอ่ะถ้าเป็นลิปเนี่ยผมใช้อะไรเงี้ยหรือว่าแบบปัดขนตาอะไรเงี้ยใช้หน่อยอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ลงเรื่องเฉดสีไหมผู้ชายเขาชอบเฉดสีแบบนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆผมคิดว่ามันไม่ได้มันไม่น่าจะเกี่ยวนะมันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับว่าเราเรารู้สึกว่าเราทาไหนแล้วมันเข้ามากกว่าครับเพราะว่าจริงๆเฉดสีมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลจริง
อ่า
อืม
ๆใช่
ใช่ค่ะ
เพิ่งเพิ่งถึงวันเกิดมุกเนอะ
ใช่วันเกิดใช่
เป็นไงบ้าง
พูดถึงก็ยังไม่ได้ของขวัญวันเกิด
นะ
อ่า
ไม่ก็
<laughs> โอ้ยอะไรก็ได้ค่ะจริงๆกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แต่แต่โดยปกติแล้วเวลาวันเกิดก็จะกินข้าวแต่ผมแต่ผมซื้อของขวัญวันเกิดให้มุกล่วงหน้าไปแล้ว
เอาเหรอ
ก็อ่ารองเท้าไงอ่าใช่แต่ว่าต้องบอกงี้
อ๋อ อ๋อใช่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  ซื้อให้ตอนวันเกิดเขา
ใช่แต่ต้องบอกต้องบอกงี้ครับว่าเอ่อวัฒนธรรมบ้านเราอะครับในการซื้อของขวัญวันเกิดมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าตามปกติแล้วคือมีอะไรก็จะซื้อให้โดยที่มันไม่ได้ไม่เกี่ยวกับวันเกิดอยู่แล้วใช่ถ้าเป็นวันเกิดอ่ะถ้าเป็นของขวัญโดยส่วนใหญ่อ่ะมุกก็จะมุกชอบให้เงิน
อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มุกชอบให้เงินพี่เมฆแบบว่า ใช่หมายถึงว่าวันเกิดพี่เมฆอะมุกก็จะให้แบบเงิน เงินสดกดมาแบบหมื่นสองหมื่นเนี้ยค่ะแล้วก็มาให้เขาแต่ว่าแต่ว่ามุกโดนเขาด่ามาฉ่ำมาก
แต่ ไม่คือคือประเด็นก็คือถ้าเกิดว่าสมมติว่าให้ให้เงินมาใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นวันเกิดมุกอ่ะ
แบบว่า
เวลาซื้อของมุกก็รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้ไม่ใช้อะไรเงี้ยก็จะบ่นใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเอาสมมติมุกให้ผมมาแล้วอ่ะแบบวันเดือนสิงหาสองหมื่นแล้วก็อ่ะเดือนที่แล้วเราเอาไปคืนเราให้ของขวัญเขาสองหมื่นมันก็เหมือนเอาเงินเนี้ยมาเวียนใช้กันคือมันก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรอะไรเงี้ยครับ
มาซื้ออ่า ใช่เออพอพี่เมฆพูดอะมุกมุกก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ในมุมมุกอะก็คือมุกอยากให้ของขวัญเขาเพราะว่าคือมุกอะ เรา taste ไม่เหมือนกันเราซื้อของไม่เหมือนกันก็เลยอยากให้เขาเอาไปซื้อของของ
ไปซื้อเอง
ใช
เขาอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะแล้วก็ไม่แล้วเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรคืนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เทสไม่เหมือนกันเลย
อะไรแต่ปีนี้ซื้ออะไรให้มึงเมฆอ่ะ
ใช่
ซื้อรองเท้าครับเป็นรองเท้า
เออ มุกชอบการ์ตูนค่ะมุกชอบอาเนีย
เรารู้ได้ไงว่าเราน้องเขาชอบรองเท้าแบบนี้
โอ้ยรู้อยู่แล้วครับคือคือด้วยความที่พอเราเราเราอยู่กันเราอยู่กันมาตลอดเราสนิทกันเนาะเราก็จะรู้ว่าเออแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ย
นะคะ ชอบสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยมุกว่า
เนี่ยมุกก็จะเป็นแบบเดาง่ายมากเวลาจะซื้อของไอ้มุกว่าเป็นเป็นสีชมพูไหมเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักไหมอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
เออ ใช
เราก็ซื้อ่ให้คือเป็นปกติเวลาผมแบบไปเที่ยวที่ไหนไปออกงานที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเราเห็นของอะที่เป็นสีชมพูเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักผมก็ซื้อให้มุกตลอด
นึกถึงน้องเลย
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
เราเป็นคนค่อนข้างรู้ใจน้องนะว่าน้องเป็นคน taste แบบไหนชอบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช
โอ้ย
เก็บ่รายละเอียดนะเนี่ย
กว่าจะรู้ก็ใช้เวลาสามสิบปีครับ
คือ แต่ว่า
โอ้โห
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงสามสิบปียังไม่เกิด
นี่ผมผมอ๋อใช่ ก็กว่าจะรู้ก็ก็นานครับจริงๆก่อนอันนี้ก็ตีกันบ่อยครับกว่าจะรู้ว่าแบบเฮ้ยแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็ตีกันจนแบบจนหายจนเลิกตีอะครับ
<laughs> ใช่ ชอบอะไร ใช่แต่ว่าของขวัญปีนี้จริงๆอยากให้พี่เมฆมีแฟนค่ะ
อ๋อ
hard sell พี่เหรอ
อาเซว่า
hard sell โสดนะคะเพราะว่ามันสามสิบแล้วอ่ะยังไม่มีแฟนอีกอย่างเงี้ย
มุกไม่นะมุกไม่แนะนำให้เลยสักทีหนึ่ง
เอ๊ะ
ทำไมถึงอยากให้พี่แม่มีแฟนล่ะ
มัน เพราะว่าพี่เมฆไม่มีมา กี่ปีแล้วพี่เมฆโสดแบบ
เออ สิบปีไม่แน่ใจเจ็ดแปดปี
เจ็ดเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็แบบเยอะเกินอะค่ะเยอะ
นี่เป็นการนี่เป็นการการันตีว่าพี่โสดจริงเลยนะเนี่ย
แต่หนูคือตอนเด็กๆอ่ะยอมรับว่าตัวเองเป็นคนห่วงพี่ชายมากค่ะแล้วก็คุณแม่ก็ห่วงพี่ชายเพราะว่าเหมือนตอนสมมติว่าสิบสิบเก้ายี่สิบเขาเขาสิบเก้ายี่สิบเงี้ยอุ้ยเขาแบบ แบบโอ้ยทุกคนรายล้อมเขาอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ห่วงเขาอย่างเงี้ยแต่หลังๆเริ่มแบบว่าเออเออรีบรีบรีบมีตอนนี้
มีแฟนสักทีเถอะ อายุเริ่มเยอะแล้ว
พอ พอไม่มีแฟนสักแบบสองสามปีก็เริ่มเอ๊ะพอเริ่มสี่ห้าปีก็เลย เออเริ่มเจ็ดเริ่มแปดแล้ว
เอ๊ะ <laughs>
มีได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมัยสมัยก่อนสมัยก่อนคือแบบเวลาจะบอกเออเนี่ยแนะนำแนะนำเพื่อนไหม มุกก็จะแบบไม่ได้ห่วงพี่ชายตอนนี้ตอนนี้ให้แนะนำเพื่อนก็ไม่ได้อยู่ดีว่าห่วงเพื่อน
เอากลับกัน
<laughs> ไม่เคยจะแนะนำเพื่อนให้เลยสักทีหนึ่ง
เพื่อนมุกก็เพื่อนมุกก็มีนี่แหละ Wonder Frame
อ่า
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 มีพิกเลตมีแอปเปิ้ล
เออเอาไปแล้วจะเข้าห้องน้ำแล้วล่าสุดเมฆจะเข้าห้องน้ำแล้ว
แต่ว่าก่อนนี้ก็วันวันวันนี้พี่เมฆก็ได้ร่วมงานกับเฟรมด้วยมาอยู่ในงานเดียวกัน เพื่อนเราก็มีกันเท่านี้แหละมันก็มีก็กันเดิมๆ
อยากให้เขามีคนดูแลอยากให้เขา in love หรือยังไง
ก็จริงๆอะอยากก็อยากให้อยากให้มีครอบครัวหมายถึงว่าไม่อยากให้บั้นปลายแล้วอยู่คนเดียวแบบเป็นห่ว้งเขาไงเพราะว่าเพราะว่าเราอ่ะตอนนี้ยังไม่มีแฟนเหมือนกันแต่ว่าเป้าหมายเราคิดว่าเราจะต้องมีแน่ครอบครัวเออหมายถึงว่าเรายังแบบมีเป้าหมายนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากทิ้งให้พี่ชายเราแบบอยู่คนเดียว
โอ ไม่เป็นไรพี่อยู่คนเดียวได้ครับ <laughs>
เออเออก็ถามเมฆทำไมปล่อยให้ตัวเองโสดนานขนาดนี้
จบ
เอออาจจะเป็นเพราะว่ามีอะไรที่อยากทำในชีวิตเยอะแล้วคือบางคือผมอ่ะเป็นคนที่ผมรู้ตัวว่าว่าผมเป็นคนที่แบบถ้ามีแฟนผมคงคลั่งรักแฟนมากอะไรเงี้ย แหมคือแบบทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเวลาผมแบบผมแบบมีความรักผมจะแบบคลั่งคลั่งรักนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าตอนเนี้ยด้วยความที่เราเพิ่งออกจากบริษัทเนาะแล้วเราก็มาเอ่อจริงจังเรื่องการทำเพลงอะไรเงี้ยครับผมทำทำวงดนตรีด้วยนะครับตอนนี้
เออ
ชื่อ Sense After Six ครับฝากก่อนเพิ่งปล่อยเพลงนะครับชื่อว่าเงานะครับผมโอเคต่อก็เหมือนประมาณว่าพอต้องทำอะไรพวกนี้แล้วครับเหมือนเราต้องใช้โฟกัสเยอะถ้าเกิดว่าเรามีแฟนอ่ะกลัวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวการโฟกัสมันจะแบบมันจะหลุดประมาณนั้นครับผม
<laughs> หลุดโฟกัส พี่เมฆเขาเป็นคนมี passion ในชีวิตที่ไม่ใช่เรื่องครอบครัวค่ะแบบเป็นเรื่องแบบ หมายถึงว่าไม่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 ได้เป็นเรื่องการสร้างครอบครัวแบบหมายถึงว่าไม่ต้องประสบความสำเร็จเพราะว่าไม่ได้คิดสิ่งนั้นอะไรเงี้ยคือแต่ว่ามันมีเป้าหมายในการทำงานอยู่
ไม่ใช่เรื่องครอบครัวแปลว่าอะไร อ่า ใช่ก็เป็นความฝันที่อยากทำไม่สำเร็จอะไรเงี้ยครับผม
<laughs>
แล้วอย่างอย่างอย่าง อย่างมุกแล้วกลับกันอย่างมุกล่ะ
เราอยากให้น้องมีแฟนไหม
พร้อมอยากให้น้องมีหรือยัง
มีมีก็ได้มีมีก็ดีครับมีก็ดีคือเอางี้ต้องบอกงี้ว่าผมผมกับมุกอะไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่แล้วคือคนจะเข้าใจว่าผมเป็นคนห่วงน้องไม่ใช่ไม่ได้ห่วงนะ
เออ มีคือ เออ
ตอนเด็กๆห่วง
ไม่ได้ห่วง คือคือแบบไม่ได้ห่วงแต่ว่าเอาจริงๆคือเหมือนแบบเราเป็นคนแค่ว่าคือมุกอะถ้าน้องสาวอยากทำอะไรทำตัดสินใจอะไรตัดสินใจคือเราจะไม่มาแบบมาคอยห้ามมาคอยเตือนอะไรอะคือเตือนเตือนบ้างเตือนนิดหน่อยแต่เราจะไม่ห้ามเลยแต่ว่าคือถ้าเกิดว่าแบบ ใครมามีปัญหากับน้องผมอ่ะก็มีกับปัญหากับผมด้วยแค่นั้นเอง แต่เราไม่ได้ห่วงแต่เราไม่ได้ห่วง
<laughs> ใช่ไหมแต่ว่าแต่เป็นพี่ชายเป็นพี่ชายที่ดี
คือเราไม่ได้ห่วงน้อง
เรา support เรา support
เราไม่ได้ห่วงน้องแต่เรารักน้องไงนึกออกใช่ไหม
เออใช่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  love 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 นี่ วันนี้มาตอนแรกมาขำมาก
อ่า
ว่าเออผลิตภัณฑ์ชื่ออะไรนะ
ไม่ไม่
<laughs> Painting Plum Oil เออ
พอดีพอดีว่าอันนี้มันเปิดเปิดตัวใช่ไหมเขาก็เหมือนแบบเออแบบเป็นยังไงบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เขาบอกแป๊บหนึ่งนะครับก็เดินมามุกมุกผลิตภัณฑ์เลยนะ
เออ
<laughs> ชื่อ Painting Plum Oil ค่ะ เป็น lip oil
ใช่ก็ดูดูดูปากมุก
<laughs> ตอนนี้เอออย่างงี้อืมนี่คือกิน
มันจะแบบอ่ะเติมเติมโชว์เลยเติมโชว์เลย
นี่ก็คือกินข้าวเสร็จแล้วอันนี้ mock up
โอเค
<laughs> ใช่ ยังไงก็ฝากด้วย
โสดโสดทั้ง
ตัวทั้งคู่
ใช่
โอ้คู่ครับ
สมมุติวันหนึ่งถ้าอีกคนนึงไปคลั่งรักเด็กแฟนเอาจริงๆอีกคนนึงกับเราไหมอะ
ก็ดี
คือพวกหนูอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเหมือนอยู่อยู่ในบ้านค่ะ เราก็อยู่กันคนละมุมเพราะเราก็สร้างบ้านให้ทุกคนมีแบบที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอยู่คนละมุมแล้วก็แต่ว่าวันไหนที่เราอยากจะเจอกัน
ใช่ มี space ใช่
เราก็เหมือนหมายถึงว่าหนักอย่างนั่งคุยกัน เราก็นัดนัดที่จะกินข้าวเย็นด้วยกัน แล้วก็นั่งด้วยกันถึงแบบสี่ห้าทุ่ม
ใช่ นั่งคุยไปเรื่อยๆแล้วแยกย้ายกันนอน
นั่งคุยกันไปเรื่อยๆจนแยกกันนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบว่ามันมันมันเราก็มีสเปซส่วนตัวแล้วเวลาที่เราแบบต้องการต้องการจะคุยกัน เราก็คุยกัน
ใช่
ได้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ฉะนั้นเรื่องเรื่องมีแฟนแล้วไม่มีปัญหาครับผมมีเลยยินดีครับผมมียินดียินดี
ยินดีเหมือนกันรีบมีเลย
แนะนำแนะนำเพื่อนให้สิบอกแล้ว
มีวอนเดอร์เฟม
อันนี้มันเรื่องเปลี่ยน มันเรื่องเปลี่ยนเดี๋ยวมาแล้ว
ไม่ ก็ไม่ไปโยงวอเตอร์เฟรมได้ไง
<laughs> บอกว่ามีมุกมีเพื่อนแค่นี้แหละ <laughs> พี่เป้ก็เห็นเพื่อนมุกหมดแล้ว
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณครับ
เอาค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ยืนฟังอยู่อะ